นะครับเพื่อการจราจรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมีสถานหน้าออกอากาศนะครับขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดครับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ ที่ล่าช้าไปจากกำหนดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับมีผู้โดยสารนักเรียนสิ่งของและสัมภาระของท่าน ต่อชมผู้โดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
ตรงเวลาพอดีเลย ตรงเวลาเลย ตรงเวลาพอดีเลยพ่อ นี่เวลา
ครับผมไปไปเดินดู ดูดูดูพอดีเลยครับ ระวังนะลูกระวังนะครับ ธาวินครับมานี่ลูกระวังครับธาวิน ระวังนะลูก
นี่พ่อจะไป
มานั่งมานั่งดูครับระวังอันตรายครับ
เพื่อสัญญาทางป้า
ครับมา
การบุรีรัมย์
นั่งดูตรงนู้น มาดูตรงนี้ก็ได้
ลาปะประกาศ คุณเทพไปทางสถานีตลิ่งชันนะพ่อ
มาดูมาดูนี้ก็ได้มา
คุณเทพไปทางตลิ่งชันใช่ไหม ใช่ไหมพ่อเขาแกนอย่างนี้
ดูตัวนี้ก็ได้มาดูเขาจะมารับห่วงนะ จะให้เรือเส้นเหลืองนะ ระวังอย่าไปใกล้
พ่อแจงมาแล้ว
อย่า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 
มันมาเขาเล่นขับแล้ว
ครับระวังระวังเส้นเหลืองครับ
เนี่ยน้ำมัน รู้จักไอ้น้ำเติมมานี่แน่ๆ
ให้เส้นเหลืองครับ ระวังเส้นเหลืองนะลูกให้อยู่หลังเส้นเหลืองนะครับ
รอดูก่อน
หลังอยู่หลังเส้นเหลืองครับ
รถจะไม่มาพ่อมันอยู่ไปเอาไปนี่ ไปไหนกับป้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่สถานีบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็สดชื่นนิดนึงนะครับมีตรงเวลาว่าพอดีเลย
อืม
วันนี้ก็คืออันนี้คือ
นะ
ห่วงทางสะดวกนะครับ
มาดูสิ
ห่วงทางสะดวกเอาไว้เปลี่ยนหัวนะครับก็เราทำขบวนสี่สี่ครับ
เหรอ เหรอดูสิ นี่เหรอ
นี่คือหัวทางสะดวก นะครับ อันนี้ประเทศปลายทางสถานีตลิ่งชันกำลังเข้า
อันนี้จะไปบุรีรัมย์ครับ
ฮะ
จะไปบุรีรัมย์โอ้จะไปอุบลราชธานีครับ
ไปทางอุบลราชธานี
ครับผม
สถานีออกจากสถานีบุรีรัมย์จะเจอกับอุบลราชธานี
ฮะ
ไม่สถานีบางกอกน้อยสถานีอุบลราชธานีไง
เดี๋ยวดูนะรถเห็นแสงไฟมาแล้วระวังครับระวัง ระวังอยู่หลังเส้นเหลืองครับ
เราจะลาปรับอากาศ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่า
เอาไปทางหลอด
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ดูเขาจะรับหัวเดี๋ยวจับมือกันไว้อ่าโอเคครับ
จับมือกันมันไปดูตรงป้ายไหมล่ะได้หัวขบวน
ไม่นั่งเฉยๆ นั่นเห็นไหม
ได้หัวขบวน
ไอ้เดี๋ยวเขาก็จะมารับดูรับเขารับห่วงไง อ่ายืนระวังครับระวังรถเห็นแสงไฟมาแล้ว
ขอได้หน่อย
อืม
ปล่อย
อาจจะไปต้องอยู่หลังเส้นเหลืองนะเดี๋ยวตำรวจเขาจะจับนะตำรวจไฟเขาจับนะ อ่าเราดู
แต่คอยเทศ บริษัท
โอ้โห สถานีบุรีรัมย์ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นปลายทางแล้วครับ
อืม ใหญ่มากนะครับขนาดบุรีรัมย์
ประมาณนี้
ครับยืนยืนดูตรงนี้ก็โดดเห็นมองเห็นอยู่ครับเควิน
ดีดี
เนี่ย นี่เห็นก็มองเห็นครับเห็นไหมเห็นแสงไฟมาแล้ว อ่า อ่าเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยถ้าอยู่ ใกล้เส้นเหลืองแล้วมันอันตรายนี่อยู่ตรงนี้อืม อยู่ตรงนี้นี่เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ก็มองเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าอืม อ่าอยู่หลังเส้นเหลือง
ท่านผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
อ่าระวังนะ เดินเออโอเคเดี๋ยวเข้ามาโอเค โอเคโอเค เห็นไหม
ทำไมเขายืนเลยต้องเหลืองได้บอก
อันนี้เป็นพนักงานรถไฟครับ
เขารู้
ครับผมพนักงานรถไฟ อันนี้
ขอดูที่บ้านโพยนะ
อ่าให้เขาสะบัดธงเขียวใช่ไหมถ้าสะบัดธงเขียวก็คือทางสะดวกใช่ไหมครับ
ตอนประกาศตรงไหน
ครับ
ธรรมดาชัดๆ
ครับผม อันนี้ก็คือ ทางสะดวกใช่ไหมครับโบกธงสีเขียว
มีเสียงแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับ อันนั้นเขา วางห่วงใช่ไหมโอ้แล้วก็มารับห่วงนะครับตรงนี้ ดูครับการรับห่วงนะครับ
ต่อซ้ายนะครับที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์
ตรงนี้ระวังอันตราย
ท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบ สิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนแสดงเรื่องขอบอากาศนะครับขบวนที่เจ็ดหนึ่ง
อันนี้ดีเซลรางใช่ไหมครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ มีผู้โดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เคมีครับเคมี
ขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าครับออกแล้ว
ทางสถานีสัญญาณไฟขบวนรถออกจากสถานี
อันนี้ก็คือเวลาเราจะออกก็
รถที่ออกจากสถานีบุรีรัมย์ได้รับส่งผู้โดยสาร
ออกแล้ว
สถานีห้วยราชสถานีกระสังสถานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปครับ ผมเราจะถึงลงให้แถวสองท่านครับ ขอออกจากถึงรอผู้โดยสารสองท่านครับ
อันนี้เขารอผู้โดยสาร โอเค รอผู้โดยสารก่อน โอ้โหทันเวลาพอดีเลยผู้โดยสาร
ไม่ถอยหลังกันใช่ไหม
ครับผมครับ โอ้โหทันเวลาพอดีเลยครับ ทันเวลาพอดีเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า สีเขียวก็คือวิ่งได้ใช่ไหมครับถ้าสีแดงก็ต้องหยุดใช่ไหมครับ อ่าก็คือสีแดงต้องหยุด ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบุรีรัมย์นะครับอันนี้คือ รถไฟดีเซลราง อ่าอันนี้ธงสีเขียวนะครับอ่าธงสีเขียวแล้ว อ่า อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว โอเคสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีอุบลราชธานีนะครับ
เฮ้ยครับอากาศว่าเลย สถานีต่อไปอุบลราชธานีต่อแล้วถูกต้อง